สวัสดีครับ ใน iOS 18 Apple อัปเดตแอปเครื่องคิดเลขใหม่ ปรับรูปแบบการใช้งานครั้งใหญ่ และในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS 26 แอปเครื่องคิดเลขก็ได้รับการอัปเดตใหม่อีกครั้งเช่นกัน เมื่อเปิดแอปขึ้นมาดูเผินๆหน้าตาไม่ต่างไปจากเดิมมากครับ แต่จริงๆแล้วมีการย้ายตำแหน่งปุ่มต่างๆในหลายๆส่วนเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ของปุ่มแบบ Liquid Glass รอบๆปุ่มมีแสงเงา แต่ตัวปุ่มก็ยังไม่ถึงกับเป็นปุ่มแบบแก้วนะครับ ถัดมาคือการย้ายปุ่มด้วยการเลื่อนปุ่ม AC ไปทางขวา แล้วแทนที่ด้วยปุ่มลบตัวเลขล่าสุด ไม่เพียงเท่านั้นยังย้ายปุ่มบวกลบลงไปที่มุมล่างซ้าย แล้วย้ายปุ่มเลือกโหมดการคำนวณจากเดิมที่อยู่มุมล่างซ้าย ไปอยู่ที่มุมบนขวา พร้อมเปลี่ยนดีไซน์ไอคอนใหม่ เมื่อแตะเปิดเมนูรูปแบบการแสดงเมนูก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ตัวอักษรมีขนาดเล็กลง จากเดิมรายการที่เลือกจะไฮไลท์ด้วยสีส้ม แต่ตอนนี้จะมีเครื่องหมายถูกด้านหน้าบอกให้ทราบแทนครับ ตัวเลือกการแปลงค่าก็เปลี่ยนจากสวิตช์เป็นคำสั่ง โดยมีไอคอนแสดงขึ้นมาด้านหน้า อย่างไรก็ตามแม้จะเปลี่ยนจากสวิตช์เป็นคำสั่งแล้ว แต่รูปแบบการใช้งานยังคงเป็นแบบแตะเพื่อสลับการเลือกระหว่างเปิดและปิดเหมือนเดิมนะครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้เมื่อแตะเลือกโน้ตคณิตศาสตร์ หน้าตาที่แสดงขึ้นมาก็ปรับเปลี่ยนใหม่ ย้ายไอคอนในการเปิดเมนูตัวเลือกเอาไปไว้ด้านบน เอาช่องค้นหาลงมาด้านล่าง เมนูรูปจุด 3 จุดก็เปลี่ยนจากจุดสีส้มในวงกลม เป็นจุดขนาดใหญ่สีขาวแทนครับ ในเมนูเดียวกันนี้เมื่อเลือกแปลงค่าและแตะเลือกหน่วยการแปลง หน้าจอที่แสดงขึ้นมาก็เปลี่ยนไป ย้ายช่องค้นหาลงไปด้านล่าง และเปลี่ยนคำสั่งเสร็จสิ้นเป็นเครื่องหมายถูกแทนครับ ในหน้าจอหลักเมื่อแตะเมนูมุมบนซ้ายเพื่อเปิดหน้าจอประวัติการคำนวณและแก้ไข กรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมาด้านล่างก็ปรับเปลี่ยนใหม่ ย้ายคำสั่งแก้ไขมาด้านบน และเปลี่ยนเป็นสีขาว คำสั่งเสร็จสิ้นเปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย X ในกรอบตัวเลือกนี้เมื่อแตะคำสั่งแก้ไข หน้าจอในการเลือกเพื่อลบต่างไปจากเดิมเล็กน้อยครับ โดยเปลี่ยนคำสั่งเสร็จสิ้นด้านล่างเป็นเครื่องหมายถูกสีส้มด้านบนแทน และคำสั่งลบจะยังไม่แสดงขึ้นมา จนกว่าเราจะแตะเลือกรายการใด ๆ แต่จะมีคำสั่งล้างทั้งหมดแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกเพื่อลบทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วแทน ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดในแอปเครื่องคิดเลขบน iOS 26 ครับ iOS 26 ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆมากมาย เพื่อนๆ สามารถติดตามข้อมูลการอัปเดตใหม่ล่าสุดได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ